สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูผัด หมูแดดเดียวใส่ผักคันจองค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะพริก ลูกโดดค่ะเอามาดูกันเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะใส่หมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะน้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่หมูลงไปผัดให้สุกนะคะ หมูสุกแล้วใส่ผักคันจองลงไปเลยค่ะ FC ค่ะปึ๊บ ระวางไว้หลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผักคันจองลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะปึ๊บ สวยงามเลยค่ะ ผัดผักกันจองให้สลดเนี่ยค่ะ FC ค่ะ เป็นสูตรเด็ดของช่องครูพันธ์นะคะ ครูจำพันธ์จะผัดทุกวันเลยนะคะผัดผักคันจองใส่หมูแดดเดียวผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ อันนี้ก็ใส่ น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กับ เต้าเจี้ยวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดลงไป ใส่กระเทียมเจียวลงไปครึ่งนึงค่ะ นี่ค่ะ ผัด เครื่องปรุงให้ผสมคลุกเคล้ากัน ถาดมาเลยค่ะ ปุเรศขา เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ ตามมาดูเลยค่ะ ดูค่ะปึ๊บ ใส่เลยค่ะ โอ้โห ผัดผักคันจองหมูแดดเดียวค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ร้อนๆข้าวสวยคลุกกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ตาย ขออภัยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆเลยนะคะพี่น้อง นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักคันจอง หมูแดดเดียวกับ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ผัดผักคันจองหมูแดดเดียวค่ะ ตัวเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ